กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม พอเที่ยงก็จะเดินทางไปหาปู่อำเภอเดชครับมื้อนี้แล้วก็จะไปติดตามตัวเลขเป็นสูตรหวยคำนวณของปู่อำเภอเดชมาฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าพอเที่ยงก็เคยบอกครับว่าเลขจับคู่ของปู่อำเภอเดชนี่บ่จำเป็นต้องว่าอยู่ล่างอยู่บนครับเฮาเท่านั้นแหละเฮาขึ้นสูงเฮาก็ต้องลงต่ำน้ำเนาะอยู่ใต้เฮาก็ต้องอยู่เทิงน้ำจังซี่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าของปู่นี่จับคู่เพิ่นก็บ่ค่อยแน่นอนปานใดแต่เลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าแน่นอนอยู่ครับวิ่งหา แล้วสองหาพระจับให้งวดนี่ก็ตรงๆเลยครับ
เพิ่นบอกบ่มาตัวใดก็คือบ่มาเนาะ
แม่นเห็นบอกผมบอกว่าหกบ่มากก็คือบ่มีอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้ว พอเที่ยงก็แบบดิมินไอมื้อนี้ก็จะเดินทางไปหาปู่อำเภอเดชไปถามเบิ่งหอของขวัญล่ะก็จะไปติดตามตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องไปครับท่านผู้ชม เดินทางไปนำกันครับเดี๋ยวเจอกันอยู่ทั้งกุฏิของปู่อำเภอเดชครับใกล้จะถึงแล้วล่ะครับพอเที่ยงเดินทางมาใกล้จะถึงแล้ว นี่ครับวัดปู่ ครับผมกราบนมัสการครับปู่
เออสาธุสาธุ
เขา
อัน
เจริญพร
ตรงๆเลยเนาะ
เข่าตรงๆครับ
เดี๋ยวเว้าเว้าตัวเลขเขาตรงๆก่อน <laughs>
เข่าตรงๆก็คือสองหาละครับท่านผู้ชมเนาะวิ่งหาสองหายังปู่ก็บอกอยู่แล้วว่าหนึ่งหาสองหาสามหาเลขแค่สามตัวครับท่านผู้ชมเนาะเลขแค่สามตัวแต่ว่าก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่า โอ้ยไปหาซื้อก็บ่ได้เพราะเที่ยงเอ้ยเพราะว่าลอตเตอรี่มันเกลี้ยงมันถึงบ่เกลี้ยงมันก็อยู่บนคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่เอ้า จังไดก็บ่ว่ากันล่ะครับท่านผู้ชมงวดมันได้มันก็สิมีอยู่ดอกเนาะมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาปู่ก็จะเอาเงินมาถวายให้ปู่ไปซื้อยาซื้อยุกซื้อยาครับบ่ได้ดอกพอเที่ยงก็บ่ได้ยายบัวก็บ่ได้ครับ แต่ว่าก็มีปฏิมีปัจจุปัจจัยเล็กๆน้อยๆไว้ให้ปู่เพิ่นซื้อยุกซื้อยากินเนาะ สาธุเด้อปู่
อ่าสาธุสาธุสาธุ
งวดก่อนนี่ปู่เพิ่นให้วิ่งหาครับท่านผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้หนึ่งหาสองหาปู่ก็บอกอยู่ว่า ให้กลับให้กลับแต่หนึ่งหาหาหนึ่งแต่ว่าสองหากับสามหาบ่ต้องกลับ ก็มีอันดีๆครับท่านผู้ชมถึงว่าปู่จะว่า มันเป็นล่างก็จริงอยู่มันออกบนก็จริงอยู่แต่ว่าพอเที่ยงก็เชื่อมั่นเชื่อใจว่า เอฟ ซี พอเที่ยงนี่คันท่านใดซื้อสองหาก็ต้องทึ่งขึ้นทึ่งทึ่งลงทั้งล่างพร้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ต้องทึ่งทั้งข้างบนข้างล่างเนาะ เอางวดนี้ก็จะลองมาเบิ่งกับปู่อีกครับเพราะว่าเป็นสูตรหวยคำนวณจังไดก็ได้คือเก่าครับเพราะว่าแต่หวยออกเนาะ
ได้
ครับ
บัดนี้ บนเอาทั้งสองตัวเลยเกตกับแปด
อ๋อ
เกตกับแปดบนแล้วก็เน้นตัวเดียวคือศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเน้นเน้นไปเลยพอ
เอามันจะเป็นตัวกลับบ่ปู่บัดนี้
เอาสนี่ละเอาสนี่ละอืม
บ่ต้องเอาหลายแม่นบ่ครับ
ไม่ต้องเอาหลายบัน
เออแม่นผมว่าสามตัวนี่จะฟ้าเอาต่อปูสามตัวนี่
หูแล้ว อ่า บอ
เอามันสองตัวนี่
เน้นเลยศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบัน
ได้ทั้งอันนี้ทั้งทั้งทั้งใต้นี่มันก็โอเคแล้วตัว สองตัวนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับเป็นงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิ สี่
เดี๋ยวเขาเบิ่งนำแหน่
เนี่ย
ครับ
บนเด้อ
ทั้งเทิง
เจ็ดกับแปด
ทั้งเทิงนี่ปูให้วิ่งเจ็ดกับแปดมีงวดนี่แหละครับให้วิ่งสองตัวแต่เขามีแต่ตัวเดียวได้ครับท่านผู้ชม
เออ บานนี้เอาจับคู่สองคู่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
โอ้
เพราะนั่น
บอกง่ายๆเนาะ
แต่ว่ากลับไปซื้อ
เป็นอย่างให้เป็นแนวนี่เป็นอย่างปูให้มั่นใจเจ็ดกับแปดสันตัววิ่งเป็นอย่างให้ปูมั่นใจเป็นศูนย์จริงๆผมว่า
บ่ คือว่ามีมีตัวอันตัวดันคำว่าตัวเดียวคือว่าเจ็ดกับแปดมันเหลือ
บอกครับ
เออเจ็ดกับแปดมันเหลือจะอยู่บนอยู่ล่างสาจับทั้งคู่มาเลย
อ๋อ
เห็นบอกว่าหันมีหากับสี่หามันเสียบขึ้นมาถึงเนี่ย เราจับทั้งคู่ขึ้นไปเลยมัน
อ๋อ นี่เด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองเด้อครับท่านผู้ชม
เออ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด อืม
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่บน ให้วิ่งเลขเมื่อยนั่นแหละครับยิ่งให้เมื่อยเจ็ดกับเมื่อยแปดเน้นให้ก็เน้นให้แค่นี้ครับงวดนี้ปูว่า
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
สามตัวไม่ต้องเอาดอกเอาสองตัวนี่มันเข่าทั้งบนทั้งล่างนี่ก็โอเคแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เออเอาสำนันละ
ทั้งทั้งใต้ทั้งเทิงนี่ก็โอเคแล้ว ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์เน้นให้ก็คือ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์กับศูนย์โอ้ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะปูเนาะ
แมน เอาเท่านั้นบัด
เอาคันคันปูว่ามีเลขเจ็ดอีกนอกงวดนี้เนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะขอบอกเสริมปูจักน้อยครับ พอพอเที่ยงจำมาตั้งแต่หวยออกมานี่ประมาณสี่หางวดตั้งแต่สองเจ็ดมาบัดนี้ก็เป็นหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดบัดนี้ก็มาเป็นเจ็ดศูนย์นี่งวดนี้มันสิเป็น เจ็ดเก้าจังสี่บ่ครับอาจจะขึ้นไปจังสี่บ่หรือว่าเจ็ดสามจังสี่บ่เป็นศูนย์เจ็ดจังสี่บ่ปู
ก็แล้วแต่ อยู่ใกล้
แต่ปูให้ศูนย์เจ็ดเด้
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองตัวนั่นล่ะ
กับว่าแน่นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นตัวกลับศูนย์เจ็ดจังสี่ของปูนี่พอเที่ยงก็คือว่าเป็นไปได้เด้เพราะว่าหนึ่งเจ็ดสองเทื่อยังเป็นได้ครับ นี่ยังก็เป็นไปได้เนาะเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่คือเลขบนแม่นบ่ครับปู
แมน
งวดนี้บ่ต้องเอาสามตัวหรอกครับพี่น้อง
บ่ มีเงินเอาสองตัวเลยศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เน้นๆเอาสองตัวมันลงทุนหน่อยๆบ่ต้องมีกังวลเรื่องอื่นน่ะนะครับท่านผู้ชม ขณะมีสามตัวเข้ามาก็กังวลตัวนั้นตัวนี้
หลายอย่าง
นี่เห็นบ่แม่นอยู่ตัวนี้มันก็ยังออกมางวดที่ผ่านมาออกมาแล้วแต่ว่าไผอยาก
วิ่งออกแล้ว
จัดไปอีกก็บ่ว่ากันเนาะแต่ว่านี่คือปูเพิ่นเน้นให้เป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เอาครับท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็ค่อยจัด
อันนี้บน อืมอันนี้ล่างไป
ขัดกับผ่านเนาะก็หลายคนหลายท่านเพิ่นก็ยังชื่นชอบว่าเลขปูเลขวิ่งเลขหยังลักจับคู่บางครั้งก็เข้าก็เข้าอีหลีครับงวดที่ผ่านมาบางท่านว่าปูบอกบ่ถือก็บ่ว่ากันครับเนาะท่านใดบ่มักก็บ่เอาบ่มักก็บ่เอาครับท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาให้แค่เป็นแนวทาง ถึงว่าพอเที่ยงจะมากมาขอน้ำปูไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าปูเพิ่นมันมั่นใจ แต่ว่าท่านผู้ชมบ่มั่นใจก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเองครับเนาะ เพราะว่าหลายความคิดครับผมมันก็เป็นจังซี่ล่ะครับเลขสูตรก็เข้าบ้างรุดบ้างอย่างงวดนี้ก็เข้าตรงๆล่ะครับสองหาแต่เพียงแต่ว่ามันก็ลำบากแน่ในการหาเนาะ หาฉลากแทบจะบ่มีเลยล่ะครับบ่มีเลยล่ะบอกง่ายๆซะท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้บน
นี่เราพอเที่ยงถึงว่าไว้เน้นไว้ว่าให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะให้เบิ่งอย่างมีสติ นี่แม่นบ่ครับปู
แมน
บ่เอาดอกสามตัวเนาะปูเนาะ
บนบอสามบนบอสามตัวสองตัวพอ
แล้วก็ฟังเด้อครับงวดนี้ปูบอกว่า หกดับอีกแล้วบ่มาอีกงวดนี้ พอเที่ยงเริ่มเสื้อปูอีหลีครับเสื้อร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยนั่นละเพราะว่ามันเป็นงวดที่สามแล้ว งวดก่อนที่จะจะว่าหกบ่มานี่พอเที่ยงว่ามีแปดปูว่าแปดบ่มาว่าซั่น
นี่ สูตรมันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดมีงวดที่หก
บ่มาเลยแม่นบ่ครับปู
ตามจริงหางวดสมมติมีเลขเลขดับมันกวนพ่อตัวมีงวดนี่มามาตัวหนึ่งอยู่ร้อยมาอยู่ นี่มันนี่มันดับศูนย์มันนี่มันมีศูนย์พ่อตัว
นี่บอกงวดแรกนั่นปูว่ารับศูนย์กับศูนย์บ่มางวดว่าบ่มีแปดกับแปดบ่มีบ่มีสองกับสองบ่มีอย่างงวดนี่เห็นบ่ที่บ่เที่ยงเถียงเถียงกับปูบ่แม่นเถียงดอก เว้าคุยกันเนาะพอเที่ยงว่ามักแปดปูว่า
นี่ละ
มันบ่มามันดับว่าซั่น
เอ อแปดบ่มา
ก็บ่มาอีหลีครับท่านผู้ชมยังงวดผ่านมาคือกัน ปูว่าหกดับบ่มา อย่าไปจับคู่ใส่หยังก็สร้าง
มันมาไก่เลยนะถึงมัน
ระหว่างทั้งใต้กับทั้งเทิงนี่
บ่มา
บ่มาว่าซั่นบ่มีอีหลีครับท่านผู้ชมงวดนี้ปูก็ยังบอกว่าหกดับคือเก่า
โอ้ดับคือเก่า
เอาพิจารณาเองครับท่านผู้ชมเนาะ
เหลือเจ็ดกับแปด
มาบัดนี้พอเที่ยงจะพาเบิ่งข้างบน
ข้างล่างมัน
จะพาขึ้นเทิงเด้อบัดโอ้ข้าพาเบิ่งล่างเนาะมันขึ้นบนแล้ว
อ่าข้างล่างมัน
บัดนี้จะลงล่างครับท่านผู้ชมลงล่างเนาะลงทางใต้ เป็นหยังคือหากับแปดคือเก่าปู
แล้วมาสั่น เรียกสูตรมาสั่นเอาสั่นตัว
แต่ว่าปูเฮ็ดตามสูตรเนาะปูเนาะ
มันก็ลาบ่ได้เด้ผม
แต่ว่าก็ต้อง มันก็มั่นใจอยู่หรอกครับท่านผู้ชมอยังงวดที่ผ่านมาปูก็มั่นใจรวดเดียวเลย บ่มีเปลี่ยนแปลง แต่พอเที่ยงก็จะย้ำให้อีกครั้งหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม ล่างวิ่งห้ากับแปด ให้วิ่งห้ากับวิ่งแปดแต่ว่าเน้นให้ก็คือห้าสามห้าแปดห้าหนึ่งห้าสี่มีเลขอยู่แค่สี่ชุดครับท่านผู้ชม
กันไว้ กันไว้อืม
แต่พอเที่ยงก็จะบอกให้ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งว่า เลขจับคู่นี่บางครั้งของปูยังงวดที่ผ่านมาปูให้ล่างแต่มันก็อยู่บนแต่ว่าก็ว่าถือว่าถือเนาะเพราะว่าพอเที่ยงกับมั่นใจ เอฟ ซี พอเที่ยงคือกันว่าท่านใดที่ เป็นคนมักเล่นอีดีรับรองว่าต้องมีเทิงทั้งใต้ทั้งเทิงล่ะครับผม บอกง่ายๆคือคูณไว้นะเนาะ ครับท่านผู้ชมเนาะ คิดว่า นี่ล่ะครับท่านผู้ชมบ่หลายดอกครับบ่หลายยังบนกับบ่หลายครับงวดนี้ปูให้น้อยโตอีดี
บนสองคู่ อืม
ร่วมกันแล้วกับบ่หลาย ล่างวิ่งหาวิ่งแปดด้วยครับท่านผู้ชมปูเน้นให้เป็นหาสามกับหาแปด หาหนึ่งกับหาสี่นี่เป็นตัวร่อง
ลองไว้
เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ยังพอเที่ยงว่าคำเก่าๆครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เบิ่งยังมีสติครับผมเนาะ
ไผที่มัก
ให้ดูยังมีสติ
ไผที่มักวิ่งก็ต้อง เลขปู่เลย
แมน แมนใครมักวิ่งเลขปูนี่บ่มีพลาดครับท่านผู้ชม
มังเล็กดับเอาไปเด้อมังเล็กดับกัน
เลขดับนี่ก็บอกให้แน่นอนดีๆครับท่านผู้ชม
หกดับนะคะท่านผู้ชม
สามงวดแล้วพอเที่ยงจับได้จำได้อยู่นี่สามหรือสี่งวดนี่ล่ะแต่ว่าที่เน้นๆ
ใครอยากเสีย คันใครอยากเสียเงินก็ต้องเล่นเลขหก
ที่เน้นๆก็ก็คือจำได้สองงวดเนาะไอ้เนาะ
ใครอยากเสียเงิน <laughs> อ่า
อย่างงวดแปดกับหกนี่ล่ะ
งวดแปดมันหันงวดก้อนนี่เด้ก็พอเขายังพอ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
พอเที่ยงจำได้แต่ว่าพอเที่ยงคิดว่าน่าจะมีอยู่หลายกว่างวดนั่นอีกเพราะพอเที่ยงเคยได้ยินปูเว้าอยู่
แม่นอยู่มีหางวด
เมื่อกี้เมื่อกี้นะคะ
มันหลายกว่านี้แต่บอก
เราก็ได้ดูเลขบนกันไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เราก็จะมาดูเลขล่างนะคะท่านผู้ชม ล่างนะคะก็จะมีวิ่งห้าและวิ่งแปด แปดนี่วิ่งเหมือนเลขบนเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตีคู่ไว้
และเหมือนเลขบนเลยตัวเน้นนะคะ
อ่าตีคู่ไว้เพื่ออืม
ตัวเน้นก็จะเป็น หาหนึ่งหาสามหาสี่หาแปดละกะ แต่ว่าก็อย่างที่พอเคยบอกไปเนาะกะคันไผ คือจะเล่นเล่นล่างก็ต้องขึ้นบนนำ
ให้
แมน
อ่านะคะท่านผู้ชม
กันไว้น้ำแนมอืม
บนบนด้วยล่างด้วยนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็อย่างที่พูดไว้ต้นคลิปนะคะสำหรับใครใครที่อยากเสียเงินนะคะ ก็ต้องเลขหกนะคะท่านผู้ชม ใครอยากเสียเงินต้องเลขหก <laughs> หกดับนะคะงวดนี้หกว่ามา
แต่ว่าอีหยังมันก็สามารถเป็นไปได้เบิดครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอเที่ยงจับได้สองงวดสามงวด ที่เห็นชัดๆก็คือสองงวด
อืมจับแปดนี่แหละ
ได้ ได้คุยกับปูอยู่นี่ว่าพอเที่ยงมักแปดงวดที่ผ่านมาบ่เป็นงวดบ่เป็นงวดเมื่อกี้ได้ครับท่านผู้ชมงวดก่อนหน้างวดเมื่อกี้นี่
ตัวก่อน
อ่า
พอเที่ยงว่ามักแปดหกปูว่าบ่มีแปดว่าซั่น
แปดบ่มา
ทั้งล่างทั้งบนนี่หาโหลดพอเที่ยงบ่มีว่าซั่น พ่อฉลากกินแบ่งออกมาตัวหนึ่งก็บ่มีอีหลีครับท่านผู้ชม อย่างงวดที่ผ่านมางวดหนึ่งหันที่ผ่านมาใหม่ๆคือมื้อวานนี่ปูว่าหกบ่มีจะไปจับคู่ใส่กับตัวอื่นก็สร้างหกนี่อย่าเอาไปพัวพันกับตัวอื่น
อย่ามาเล่นเลย
ทั้งล่างทั้งบนนี่บ่มี
อย่ามาเล่นเลย
กับบ่มีอีหลีครับท่านผู้ชม
ปูคะอัน เหล็กล่างนี่ปูเน้นตัวใดคะ
ห้าสามกับห้าแปด
ก็นี่ไงที่ขีดนี่ไง
โอ้ห้าสามห้าแปดบ่คะปู
เน้นสองตัว
แม่นวงกลมเลยเจ้าก็ได้วงกลมไว้เลย
วงกลมไปเลยเออเน้นสองตัว
จดไว้ทุกหม่องเพื่อว่ายามเวลาสรุปเราจะได้บอกให้สู้เขาเจ้าฟังอีก
บัดนี้เลขบนให้เน้นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเด้อเอ็มมินไอ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบ่คะปู
แมนเน้นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่มีสองตัวกันเน้น
แมน
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนั่นละ
อ่านี่นะคะท่านผู้ชมให้เบิ่งนำ
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอามื้อนี้ถึงว่ามาถามกล่องของขวัญมาถามห่อสะห่อของขวัญสามห่อนี่ก็ก็บ่ได้ดังใจครับปู่ใหญ่พ่อได้บอกเนาะถึงว่าผิดพลาดแต่ว่าเฮาก็บ่ผิดพลาดในการที่ได้ตัวเลขที่ได้ไปฝากท่านผู้ชม
มันบอกอยู่
บ่แม่น
คือเก่าเนาะครับเนาะ
บ่แม่นของขวัญหนึ่งกล่องเพิ่นให้อันนี้บ่
สามห่อ
ให้สองหาที่เพิ่นให้มางวดเมื่อกี้
บ่แล้วก็แม่นว่าให้สองสองห่อนี่ตรงเป๊ะเลยนะสองหานะ
เออให้สามเนาะ
บ่ได้สาม
ให้สาม
เอาครับท่านผู้ชมก็เว้าน้องหัวมวลไปนำเนาะครับเนาะกับบ่ซีเรียสหลายบ่ซีเรียสหลายก็บ่ได้ครับเฮาก็ต้อง ถึงจะได้บ่ได้เฮาก็ต้องคือว่าล่ะครับ กิจวัตรในดำเนินการในชีวิตมันก็ต้องดำเนินการไปเรื่อยๆอย่างพอเที่ยงก็เองก็เคยเห็นมาแต่อ่อนแต่ออดครับแต่พอเที่ยงจำได้แต่สมัยท่านบ่ได้มีโทรศัพท์ท่านได้มี YouTube นั่นก็เห็นพ่อแม่ก็ยังมักเล่นคือกันครับมักเล่นคือกันตะกี้ไปหาเอาน้ำต้นไม้ครับท่านผู้ชม บางท่านเพิ่นก็บ่แม่นหมอท่านหมอหยังดอกเพิ่นก็มานั่งใส่ชุดขาวชุดหยังคนขายเบียร์ขายเหล้านี่ล่ะครับเพิ่นก็มาเพราะเบิดเวลางานมาเพิ่นก็มานั่งเอาไต้เทียนก็ไปรูปต้นไม้ให้ก็พากันแล่นว่าซั่นเนาะหาครับ คู่มื้อนี่ถึงว่ามี YouTube มีช่องทางที่ได้เห็นตัวเลขได้หลายพอเที่ยงก็ยังมั่นใจว่าพี่น้องก็ยังต้องดำเนินการในการที่จะลงทุนอยู่เรื่อยครับลงทุนทุกงวดกับสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะเพราะว่าเป็นความฝันของคนจนหรือว่าคนหลายๆคนล่ะครับบ่เป็นคนจนกับคนหลายๆคนจะว่าคนจนเถอะเนาะบางคนเพิ่นก็บ่จนเพิ่นก็มีความฝันคือเก่าเนาะเอาท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับซอยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมกางวดนี้ยังพอเที่ยงบอกไปครับของปู่อำเภอเดชให้มาแล้วครับดับหก หกนี่บ่ต้องไปจับคู่กันเลย
อย่ามา
จับคู่กับหยังก็อย่าจับครับ
บ่ต้องเอามาเลย
บนนี่ปู่บอกให้วิ่งเจ็ดกับแปด เน้นให้ก็คือศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดได้เอ็มไอ
อ่า
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด
เอ้า
อืมตัวนี้อืมเบิ่ง
เบิ่งผิดตัว
เออตัวร่องก็คือเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์ครับผมล่างให้วิ่งหากับวิ่งแปดเน้นให้ก็คือหาแปดกับหาหาสามตัวร่องก็คือหาหนึ่งกับหาสี่เนาะ
ที่ตัว
อ่า
ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทุกท่านครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามา
ฝากไปซื้อไว้หาก่อน
ชมเข้ามาติดตาม
จะออกมา
ปู่บอกว่าเอาให้ก้อนโมเมนต์หยังได้เพื่อว่าสลากกินแบ่งออกมาเขาก็จะได้ไปเลือกหานะท่านผู้ชมเขาก็มีโอกาสแม่นบ่ถ้าเขาไปหาใกล้ๆมือ
ไปเรียกไว้ อืมไปหาซื้อไว้
คือหวยจะออกมืออื่นเขาไปหามือนี้มันก็หายากเนาะ บางคนเพิ่นก็ได้ไปก่อนฉะนั้นแล้วได้ก่อนเขาสลากกินแบ่งออกมาปั๊บเขาก็ไปหาเลยครับผมเนาะก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงกันสุขผู้ทุกคนคลิปนี้พระเที่ยงขอตัวลาไปก่อน